โรค phobia คืออะไร เป็นแล้วต้องรักษาจริงหรือไม่ ตามมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปางช้างเผือกที่สกลนครนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่นะเป็นสาขาที่ 7 แล้วนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่ ๆ เลย แล้วก็ที่นี่นะมีคาเฟ่เป็นแห่งที่ 2 อยากจะรู้ไหมว่าที่นี่มีอะไรสนุกๆ เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องช้างนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เราให้ขึ้นช้างเล่นนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่ที่ให้อาหารช้างด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูเลย ซุ้มตรงนู้นใหญ่ๆไหมคะ ตรงนู้นจะเป็นที่อยู่ของนกหงส์หยกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารนกแล้วไปดูนกกันค่ะ อันนี้คืออาหารนกนะคะ มันจะเป็นเม็ดธัญพืชแบบนี้นะคะ เป็นเมล็ดดอกนะคะ แล้วเราเทลงมือแบบนี้ เดี๋ยวนกจะมาทาน อ๋อบนหัวด้วยอ่ะ เกาะหัวด้วยพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ phobia นะคะ หรือความกลัวนะคะที่เป็นความกลัวแบบไม่ใช่ปกติธรรมดาทั่วๆไปค่ะ เราอาจจะรู้จักในนามของ Simple Phobia นะคะ ซึ่งเป็นชื่อก่อน แล้วตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนเป็น Specific Phobia ค่ะ โรคนี้นะคะคือกลัวที่ต่างจากปกติอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นกลัวอย่างเช่น มีเพื่อนหมอคนนึงนะ แกกลัวน้องหมานะคะ น้องหมาอยู่ตรงนู่นนะคะ เริ่มกลัวมาก่อนละ จะรู้สึกแบบเอ้ยลนลานอยู่นิ่งไม่ได้แล้วแบบเหงื่อแตกใจสั่น สุดท้ายกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ดูไม่เป็นทรงไม่เป็นท่าเลยประมาณนี้นะคะ แล้วอย่างบางคนนะก็คือจะกลัวถึงขั้นแบบแน่นหน้าอก มือชา เท้าชา หรือแม้กระทั่งว่าเหมือนจะหน้ามืดเป็นลมไปเลยก็มีนะคะ ซึ่งความกลัวนะคะไม่ได้มีแค่สัตว์นะคะ มันอาจจะมีถึงกลัวความสูง กลัวความมืด หรืออาจจะเป็นกลัวต่อภัยธรรมชาติต่างๆ ที่เรามองเห็นหรือไม่เห็นก็ตามทีค่ะ ความกลัวชนิดของ phobia นะคะ แบ่งออกเป็น 5 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่1นะคะก็คือเป็นแบบกลัวสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น กลัวช้างนะคะที่เรามาในวันนี้ บางคนกลัวม้า กลัวงู กลัวแมงมุม กลัวแมลงสาบ กลัวแมลงตัวเล็กๆต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ชนิดที่2นะคะก็คือกลัวสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติต่างๆ อย่างเช่นบางคนนะไปยืนที่หน้าผาเราก็เกิดกลัวความสูงขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น บางคนนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่ฟ้าร้องฟ้าผ่า คือเขากลัวมากๆแบบนี้ หรือบางคนนะคะก็คือจะกลัวแม้กระทั่งว่ามองเห็นน้ำยังไม่ได้แบบมาถึงตัวเราอ่ะก็กลัวไปก่อนแล้วก็มีค่ะ ชนิดที่3นะคะก็คือกลัวพวกเลือด เข็มฉีดยา หรือบางคนนะคะกลัวการเย็บแผลต่างๆ หรือบางคนนะคะก็จะกลัวหัตถการต่างๆ ทางการแพทย์แบบนี้เป็นต้นค่ะที่4นะคะกลัวสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่นหมอบางท่านที่หมอรู้จักนะ คือแกกลัวเครื่องบิน คือแบบว่าไม่กล้าที่จะขึ้นเครื่องบินเลยนะ ใช้วิธีการขับรถเอา ไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนนะคะ ก็คือขอให้ได้แบบไปอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่แบบขึ้นเครื่องบินแบบนี้เป็นต้นนะ บางคนก็จะกลัวแบบว่าประมาณว่าที่แคบๆที่แบบจะเดินเข้าลิฟต์อะไม่กล้าจริงๆนะ คือแบบต้องใช้วิธีการเดินขึ้นบันไดแทนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่5นะคะก็คือชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเด็กน้อยบางคนนะจะกลัวแบบเสียงที่แบบดังขึ้นมาแบบที่เขาตกใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าบางคนนะก็จะกลัวแบบตุ๊กตามาสคอตต่างๆ ที่มันเป็นแบบแต่งตัวเป็นแปลกๆ เป็นประหลาดๆเขาก็จะเกิดความกลัวหรือแม้กระทั่งกลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างผีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วโรคนี้นะคะพบบ่อยแค่ไหนนะคะ ก็คือจาก paper หรืองานวิจัยนะคะที่ได้ดูมา พบว่าอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะที่เจอแบบนี้ แล้วก็พบว่าผู้หญิงอ่ะจะเป็นมากกว่าผู้ชายถึง 2 เท่าด้วยกันเลยนะ แล้วส่วนใหญ่นะคะจะเริ่มเป็นตอนช่วงไหน ก็คือโดยทั่วไปแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่เด็กๆ ที่อยู่ประมาณวัยกลางแบบเด็กนะ จนกระทั่งถึงเริ่มต้นของเป็นวัยรุ่น ซึ่งก็จะต่างกันตามชนิดของแต่ละความกลัวนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กที่เราเจอว่าเขากลัวเนี่ย เขาก็จะเป็นพวกชนิดที่เป็นพวกสัตว์นะคะ หรือว่าเป็นพวกเลือด พวกเข็มฉีดยาแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าเจอในวัยรุ่นหน่อย ก็จะเจอพวกภัยธรรมชาติต่างๆ ที่เขากลัว หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่น กลัวความสูง กลัวน้ำ หรือเมื่อกี้ที่บอกไปว่าอย่างกลัวการขึ้นเครื่องบินอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในวัยผู้ใหญ่ขึ้นมานะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยเจออาการ phobia พวกนี้ค่ะ มีงานวิจัยนะคะที่พบว่าอยู่ในอเมริกานะ มีคนที่เป็นโรคนี้ถึง 20 กว่าปีนะคะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องไปรักษานะ แล้วก็มีแค่ 8% เท่านั้นที่ยอมไปรักษา หลายๆคนนะคะยอมปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคนี้ โดยที่ช่างมันเถอะให้มันเป็นไป แล้วก็ยังมีอีกงานวิจัยนะคะที่พูดถึงว่าในผู้หญิงนะที่มีอายุประมาณ 18-25 ปี พบว่านะคะ 41.6% เลยนะที่เป็นโรคแห่งความกลัวแบบนี้นะคะ แต่มีเพียงแค่ 19% เท่านั้นนะคะที่ยอมเข้ารับการรักษา เราใช้เวลารักษานานถึง 17 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ถึงจะหายจากโรคนี้ที่เหลือนะคะ หลายๆ คนก็ยังคงเป็นโรคนี้อยู่แล้วก็เป็นเรื้อรังต่อไปค่ะ แล้วโรคนี้นะคะจำเป็นต้องรักษาไหมหรือจำเป็นที่จะต้องไปดูแลจริงหรือไม่ มาฟังตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกนะคะว่าถ้าเกิดใครอ่ะที่แบบใช้ชีวิตประจำวันน่ะแล้วมันใช้ชีวิตไม่ได้มันรบกวนชีวิตประจำวันเราอย่างมาก อย่างเช่นบางคนนะคะที่จะต้องไปทำงานโดยการนั่งรถแต่ดันกลัวรถลองนึกสภาพนะคะ เราต้องใช้วิธีการเดินแทน ทำให้ระยะเวลาในการใช้ชีวิตของเราอ่ะยืดยาวออกไปในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องการแบบนี้อันนี้คือควรรักษาแล้วนะ หรือบางคนนะคะคือกลัวลิฟต์กลัวที่แคบ แต่ว่าออฟฟิศอยู่ชั้นที่ 20 แบบนี้เขาต้องเดินขึ้นลงอ่ะ ทุกวันนะคะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการขึ้นลิฟต์ลองคิดดูว่าชีวิตแบบนี้มันจะใช้ได้ยังไง ฉะนั้นนะคะแบบนี้เราควรที่จะรักษาแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้เลยนะ คือลองคิดดูว่าบางคนเนี่ยกลัวแบบประหม่าจนตัวเองอ่ะไม่สามารถที่จะผ่านสถานการณ์นั้นๆได้เลย หรือแม้กระทั่งว่าบางคนนะ สมมติว่าบ้านอยู่ตรงนี้แต่ดันกลัวน้องหมา ใช้วิธีการเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ผ่านหน้าบ้านที่มีน้องหมา แล้วใช้เวลายืดออกไปนานเป็นแบบ 20-30 นาทีอย่างเงี้ยเพื่อจะหลีกเลี่ยงแค่ว่าที่ข้างบ้านเขามีหมาแบบนี้ต้องรักษาแล้วล่ะค่ะทีนี้นะคะการรักษาสำหรับโรค phobia นี้นะคะก็คือแนะนำว่าให้ทำเป็นแบบพฤติกรรมบำบัดนะคะหรือถ้าภาษาหมอจะเรียกว่าเป็น exposure therapy อันนี้คืออะไรนะคะก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่ามาอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกนะว่าเขากลัวน้องหมา หรือว่ากลัวน้องช้างอย่างที่เรามาวันนี้นะคะ เราก็ต้องทำการค่อยๆนะคะทำให้เขาเกิดความคุ้นชินกับมันก่อน อย่างเช่นเอารูปมาให้ดูรูปน้องหมานะรูปน้องช้างนะกลัวไหมไม่กลัว สมมติถ้าเริ่มไม่กลัวแล้วเราก็เอาตุ๊กตาน้อยๆมาให้เขาเล่น ให้เขาอยู่กับตุ๊กตาตัวเล็กๆ ต่อมาก็อาจจะแบบตุ๊กตาตัวใหญ่ขึ้น เราก็ค่อยๆเริ่มพาไปนี่คือน้องลูกหมา อันนี้คือน้องลูกช้างแบบนี้เป็นต้นนะคะจนเขาเริ่มกลัวน้อยลงเราค่อยขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งความกลัวของเขาหายไปแบบนี้เป็นต้นค่ะในบางคนนะคะจะคิดถึงว่าถ้าอย่างนั้นน่ะไม่อยากทำอันนี้มันเสียเวลาแล้วเพราะว่ามันใช้เวลานานเนาะกว่าคนจะค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวเองให้เลิกเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ง่ายนะคะมันใช้เวลานานมาก ใช้ยาแทนได้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยนะคะอยากจะให้ใช้แค่อาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆเพื่อเอามาช่วยบำบัดอาการที่เป็นอย่างหนักในตอนแรก หลังๆมาแล้วนะคะเราต้องใช้พฤติกรรมบำบัดแล้วล่ะค่ะ สรุปเลยนะคะก็คืออยากจะฝากบอกกับทุกคนนะคะที่มีความกลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวความสูงกลัวความมืดหรือว่ากลัวสัตว์ต่างๆหรือแม้กระทั่งกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องแบบนี้เป็นต้นนะว่าอย่าเพิ่งถอดถอนใจนะคะแนะนำว่าให้เราอะลองค่อยๆฝึกตัวเราเองนะคะอะไรที่เรากลัวเราค่อยๆเผชิญทีละนิดทีละนิดให้เราค่อยๆแกร่งมากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเอาชนะอุปสรรคที่เรากลัวนั้นๆไปได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลานแสดงช้างน้อยแสนรู้นะคะ ซึ่งมีจัดทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ เริ่มที่ 9 โมง 5 รอบด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ